วันนี้อาตมาก็ยังมาโปรดโยม ในกรุงเทพ นะเพื่อ ถามไถ่สุขทุกข์เดี๋ยวอาตมา ขอเข้าไปนะ
ค่ะ
ถามไถ่กัน
วันนั้นหนูก็เห็นหลวงพ่อตรงถังขยะ
เห็นแล้วเหรออ๋อดีแล้ว
ดูในโทรศัพท์
เอาดูโทรศัพท์แล้วเจอคนรู้เอาเก้าอี้มา อะไรแล้วโยมจะไปไหน
มีไหม
ขอไปหา
ของอาตมามีอยู่แล้วโยมมานั่งตรงนี้ก่อน เพราะเรามีพร้อม พัดลมปิดชั่วคราวก่อน
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ข้างหลังนี้
หนูไปปิดเลยเขา ปิดทำไมเปิดแล้วหนูไปเปิดอะไร
ครับนั่นแหละครับ
ไฟ เอาแล้วนี่คืออะไร
ไฟครับ
ไฟสองดวง ไฟหน้าบ้านกับไฟ
แค่นี้เอามา เอาหมอนออกนี่ แล้วนอนตรงไหนกันเนี่ย
ข้างบน
ข้างบนค่ะ
อ๋อมีสองชั้นที่ด้วย นี่ชั้นที่หนึ่ง
สองชั้นก็ไม่พอจะนอน
โยมผู้ชายเลื่อนมาอีกนิด เดี๋ยวจะมาถามอะไรก็ตอบ
จ้ะ
นะตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้อยู่กี่คนบ้าน
สามคนค่ะ
สามคน
ทำงานคนเดียว
ใครทำงาน
คนนี้ทำ
โยมเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
60ครับ
60ทำงานอะไร
ขับรถครับ
ขับรถแล้ววันนี้ทำไมไม่ขับ
ไม่มีครับวันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุดแล้วพรุ่งนี้หยุดไหม
คุณนึงก็ไม่ทราบว่ามีหรือไม่มีครับ
ก็ยังไม่ทราบ ต้องโทรหาเท่าแก่
อ๋อไม่ได้งานมีทุกวัน
ใช่ บางทีอาทิตย์หนึ่งไม่ได้งานเลยบางทีก็ได้วันเดียว
งานอะไร
คนเครื่องเก่า
เครื่องเก่า
ขับรถ
ขับรถ ก็แข็งแรงเดี๋ยวชวนไปทำงานที่วัด ไม่กลัวสู้แดดไม่ไหวที่นี่ต้อง
ขาเขาไม่ค่อยดี
นั่นเลย เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวค่ารักษามากกว่าค่าแรงอีก สรุปแล้วก็คืองานยัง ไม่เสถียรมีบ้างไม่มีบ้าง
ไม่ ใช่ ไม่แน่นอน
แล้วรายรับอย่างนี้จะพอไหม
ไม่พอหรอกค่ะ
ไม่พอแล้วโยมทำอะไรตอนนี้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
พอแบบบางทีเดินเดินเนี่ยเดินเดินธรรมดาเนี่ยพอไปมาขามันไปอย่างเงี้ยหน้าขมำ
เหรอ
จ้ะ
มันไปโดยที่เราไม่ได้บังคับสั่งมัน
เราไม่ จ้ะ
โอ้โห ถ้า กล้ามเนื้อมัน
อ่อนแรง
ควบคุมไม่ได้แล้วเนาะ
จ้ะ
และอ่อนแรงด้วยเหรอ
ก็บางทีมันก็เดินไม่ได้เลยอ่ะเดินไม่ได้บางทีเดินไม่ได้เป็นเดือน
เอาโยมมีกี่โรคตอนนี้
มีมะเร็ง แต่มะเร็ง
มะเร็ง
ไปตัดนมแล้ว
อ๋อ
แล้วหมอก็ให้ยามากินแล้วก็มีความดัน
ดันขึ้น ดันลง
แล้วก็โรคไต
โรคไตอีก โอ้โห โรคไตความดันมะเร็ง มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี พอแล้ว
<laughs> แค่นี้ก็จะตายอยู่นะ
<laughs> แค่นี้จะตาย เอา ว่ากันไป แล้วโยม อีกคนหนึ่งล่ะ
หลานอยู่ข้างบนบ้าน
หลานอายุเท่าไหร่
14
ทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำ เรียนไหม
ก็ยังไม่ได้ไปเรียนเลยตอนแรกเรียนอยู่เรียนได้ ครึ่งเทอมแล้วก็ ไม่ไป
เพราะ
เพราะไป หาหมอก็ไปด้วยกัน
ไปกับเพื่อนไปหาหมอเขาก็ต้องพาไปไปคนเดียวไม่ได้
คอยมาดูแลโยมส่วนหนึ่ง
จ้ะ อาทิตย์หนึ่ง3 วันน่ะ
โอ้ ไตเหรอ
จ้ะ
ฟอกเหรอ
จ้ะ
โอ้
แล้วเป็นขั้นสุดท้ายด้วย
กลัวตายไม่ถามจริง
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว แต่ก็ต้องรักษาไปก่อน
คนเรามันก็ต้องตายทุกคนนะ
แล้วที่อยู่อย่างนี้เรามีหวังอะไรไหมชีวิต หวังว่าคิดว่าอาจจะ หวังอะไรไหม
ก็หวังว่าอยากมีเงินมีทองจะได้รักษาตัว
ยังไม่อยากตายแต่ก็ไม่กลัวตาย
จ้ะ จ้ะ
เชื่อเรื่องกรรมอะไรไหมว่าเรา เกิดมา
เชื่อแต่เขาเคยดูหมอเคยดูบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะแรง
แรง
เกือบจะตายนะตอนที่รักษาตอนแรกๆอ่ะ หัวนี่ไอ้นี่กินข้าวหัวขมำอยู่กับโต๊ะ
ฟุบลงไปเลย
จ้ะ เขาก็
นิยมเป็นมาตอนอายุเท่าไหร่โรค
ลูกสาว กี่ปีแล้วพ่อ3 ปีเข้า4 ปีนี้ป่ะ
อ๋อเพิ่งเป็นมา 3-4 ปีตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้58
58 ตอน55ยังไม่เป็นไรพอ56 57 58
แต่แรกก็ไม่รู้ว่าเป็นหรอก ก็ กินข้าวอยู่ดีๆก็กินข้าวไม่ได้
แล้วโยมดูแลสุขภาพไหมล่ะตอนเป็นสาว กินเหล้าเมายาไหม
อ๋อไม่กินค่ะ
ไม่กิน
ตอนสาวๆก็ไปแบกของในท่าเรือ
แบกของ
จ้ะ
ท่าเรือ
จ้ะ
แบกอะไรตัวแค่นี้
ก็แบกก็กล่องพวกปลากระป๋องพวกอะไรเนี่ยเขามีทุกอย่างอ่ะ เราแบกไม่ไหวแล้วก็เป็นคนส่งให้คนแบก ทำยงทำยาง
ส่งให้ผู้ชายแบก
จ้ะ ก็เลี้ยงลูก
ถามจริงเดือนเดือนได้เท่าไหร่ ทุกวันนี้รายรับ รวมทั้งของหลานด้วยที่ว่าไม่มีงานไม่ได้เรียนตอนนี้ วันหนึ่งเดือนเดือนรวมของสามีนะ
ได้ครั้งหนึ่งมันไม่แน่นอนน่ะหลวงพ่อ บางทีไปแล้วแต่ไปแต่ละที่
แฟนนี่เหรอ
บางทีก็
บางทีก็ได้
เอาเดือนนี้สรุปแล้วได้เท่าไหร่ตั้งแต่ต้นปีต้นเดือนมาถึงปลายเดือนแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่
ไม่ถึง 3,000 เลยมั้ง
หรือว่าสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนแล้วเนี่ย
อันที่ผ่านมาก็ได้งาน
ได้บางทีได้เที่ยวหนึ่ง บางทีไม่ได้เลยอาทิตย์หนึ่งสามอาทิตย์น่ะ
เที่ยวสองเที่ยว สามไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลย
ถามจริงได้มีเงินเท่าไหร่กันนะ
<laughs> ไม่มีหรอกเงิน
ฮะ
<laughs> ไม่มีหรอก
มีเงินเท่าไหร่
ผมมีประมาณ 3,000
3,000 แล้วหลานอ่ะ
สาม
หลานไม่มีหรอกหลานเขาก็อาศัยกินกับปู่ย่าพ่อเขาตาย
เราไม่มี
อายุ14 ตัวใหญ่ยัง
จ้ะ ตัวเบลอเลยไปกินเก่ง
ใหญ่
แล้วเขาเคยไปหางานไหม
ยังไม่เคยไปไหน
เด็ก14ก็เริ่มเขาต้องโต ไม่โตก็ต้องโต พอตมา13 14ตมาก็จอมยุทธแล้วไปตะลอนไปทั่ว
มันดื้อ พูดไม่ค่อยฟัง แล้วเราเป็นอย่างนี้เราจะไปไล่ตีมันก็ไม่ไหว
แต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่
อ๋อโยมเลี้ยงเหรอและแม่เขาอะ
แม่มัน จ้ะ แม่เขาก็ไปมีผัวใหม่
แม่เขาก็คือลูกของโยม
ไม่ใช่เป็นลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
ลูกชายตายเป็นวัณโรค
วันละโลก
ลูกชายนั้น
ถ้าโยมคิดว่าโยมทำกรรมอะไรไหม
นิสัยไม่ดี
ชาตินี้เอาแค่จำได้มีไหมที่ระลึกได้ว่าเราเคยทำอะไรมาเนาะถึงต้องมาเป็นเช่นนี้
หนูว่ามาชาติก่อนว่ากว่าชาตินี้หนูไม่เคยไปทำกรรมกับใครมีแต่ช่วยเหลือ มีแต่บอกคนโน้นคนนี้
แล้วเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะไหมตอนเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว
ไม่เคย
ไม่เลย
ซื้อปลายังซื้อปลาตายเนี่ย
เราเชื่อเป็นของอดีต
จ้ะ
ชาติที่
ที่แล้ว
ส่งผลมาให้ชาตินี้ แล้วสวดมนต์ไหว้พระไหม
ก็ไหว้พระธรรมดา
เอาไหว้ธรรมดานะโมสามจบกับมอนบ่นพึมพำพึมพำ ใช่ไหม ขอให้อย่างนั้นขออย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
สูตรเดิมเลย สูตรชาวพุทธ
<laughs>
สูตรสำเร็จ ต่อไปหัดพุทโธ นั่งเงี้ยหายใจเข้าพุทโธ ไม่ต้องออกเสียงก็ได้แต่ถ้าออกเสียงก็ไม่ต้องดูลมถ้าดูลมไม่ต้องออกเสียง ดูแล้วเดี๋ยวมันจะมีแรงขึ้น
จ้ะ
จากนั่งเพลียๆเหนื่อยๆเดี๋ยวมันก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น โอเค ส่วนใหญ่คนที่เป็นงี้ด้วยหนึ่งศีลไม่ค่อยดี ส่วนมาก เกิดจากการ ทรมาน สัตว์ให้เกิดทุกขพลภาพเบียดเบียนเขา สองอายุสั้นก็ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนที่ยังไม่ส่งผลก็ยังเถียงได้ไม่เป็นไรแต่พอส่งผลขึ้นมาแล้ว ปากไม่ได้เลย ว่าวบ่ออก แล้วแต่ของอาตมารู้แล้ว อาตมาเห็นแล้วอาตมาจึงชาตินี้ถึงบวช แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตแล้วก็จิตใจก็คือ คุณธรรม ก็อย่างอื่น เดี๋ยวก็จากอาตมาไปแล้ว ต่อให้อาตมามีเงินหมื่นล้านแสนล้าน63อยู่สักกี่ปี แล้วก็จากสิ่งนั้นไปและสิ่งนั้นก็ไม่รู้ของใครอีก อ้างว่าเป็นของคนนั้นของทายาทของลูกของหลาน แต่ก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีสรุปอย่างนี้
ใช่ตายไปก็เอาไปไม่ได้
ใช่แต่ที่เป็นของเราคือ กรรมดีกรรม ชั่ว
ชั่ว
พุทโธนะ ต้องการเงินเท่าไหร่ดีเดี๋ยวอาตมาจะช่วยให้อยู่แบบสบายไปสักพัก ให้พอใจชื่อ
แล้วแต่หลวงพ่อจะกรุณา
เอาให้ไป40,000ไป เพราะอยู่กัน ดูแล
ที่มันเป็นอะไรคะแม่
กัน
ฟอกไตไง
เป็นไตด้วยเป็นความดันด้วยเป็นมะเร็งด้วย
เป็นไตได้ฟอกไต
ไประยะไหนคะแม่
ค่ะ
ตัดนมไปข้างด้วยนม
ตัดนมไปค่ะนมมาตอนแรกอะหมอเขาบอกให้ตัดตั้งนานแล้วหนูไม่ไปกลัว จะให้คีโมให้เคมีก็ไม่ได้ไปพอมาเป็นไตเนี่ย ก็ยังไม่รู้กินข้าวจากกินได้3 ก้อนน่ะ กินได้ไม่ถึงครึ่งก้อน คนแถวนี้เขาก็เลยบอกว่า ยายอ๋อยแกทำไมตัวเหลืองจัง ก็เลยไปหาหม
ก็เป็นไต
อบอกว่าเป็นไต ระยะสุดท้าย
ต่อมาก็ระยะ3ครับ แต่ไม่ตกใจความตาย เป็นเพื่อนเรา
จ้ะ คนเราเกิดมาต้องตายทุกคน
ใช่แต่ตายยังไงให้มีความสุข
จ้ะ
ตายยังไง ให้ไปที่ชอบสองคำเนี่ย
หนูก็พยายาม มีตังกับไต่บาตร
แล้วตอนอยู่ไงให้มีอิสระ
กรวดน้ำ
รับไป40,000นะ
หลวงพ่อให้นะคะหลวงพ่อ
เก็บไว้ใช้ ช่วยเหลือกันนะ
ครับหลวงพ่อนะคะขอบคุณหลวงพ่อ
ยามทุกข์ยามยากหัดพุทโธ
ค่ะ
ดูลมไป สุดท้ายที่พึ่งของเราก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ก็ได้เขาเนี่ยแหละ ไม่มีลูกด้วยกัน
แต่ดูเหมือนพูดไทย
ที่เลี้ยงอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยเต็มร้อย
เขาเป็นกะเหรี่ยง
อ๋อก็เรียน
กะเหรี่ยง สุพรรณ
ไม่เป็นไร อ่ะ
แล้วเขาก็ไม่ทิ้ง
คงเป็นคู่เวรคู่กรรมโยม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ทิ้งไปแล้ว
ฮะ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปกันตายก็ไปหลอกโยมอยู่ดีอย่าทิ้งดีกว่า <laughs> ฮะ เอาวิทยุมาไว้ฟังนะไว้ฟัง จะได้ เอามาส่ง โอ้นี่นั่งตรงนี้นี่รับรองไม่อ้วนแน่เหงื่อแตกไหลกึบ พัดลมเปิดไม่ได้เดี๋ยวร้อนนะ วันนี้ก็ตีให้เป็นวันที่1 เมษายนแล้วกันนะ เอาละนี่หน้า1ถึงหน้า1สวดมนต์เช้าหน้า23สวดมนต์เย็นเอาแบมือรับ นี่รีโมทเครื่องนี้ใช้เสียบปลั๊ก ก็เปิดไปเลยแล้วก็เปิดไปก็ชาร์จไปในตัวมีถ่านแห้ง พอพรุ่งนี้เช้าเต็มแล้วก็ถอดปลั๊กมานั่งฟังพอถ่านอ่อนก็ไปเสียบใหม่หรือจะเสียบค้างไว้ก็เปิดฟังได้สองแบบ นี่วิธีเปิดก็แค่นี้ปึ๊บ นี่เหมือนวิทยุเปิดปิดมีคู่มือ อยากให้ฟังธรรมะ นะ จะได้
หนูที่ดูในโทรศัพท์หนูก็ฟังพระ เขาบอกให้ทำอย่างงู้นทำงี้ก็ทำ
โย โส
เนี่ย
ภะคะวา
เสียงธรรมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ฟังแล้วใจมันจะชื้น
เยนะภะคะวะตาธัมโม
เหมือนกับได้เกิดใหม่รู้ไหม
สุปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต
ฟังเทศ
สา
ตั้งแต่เลข 3ไป
ว ก
ถึง387ชั่วโมงบันทึกไว้
มีลูกมีหลานก็ไม่มาดูแล
ฮะ
จ้ะ
ก็ได้เวลา
มีลูกหลานด้วยไม่มาดูแล
ของการ
มีลูกชาย2
ฟังธรรม
คน
อ๋อ
แล้วก็ลูก
ก็ใน
ที่หลานยกให้คนหนึ่งพอมันโตมันก็ไปเลย
โอ้ โตแล้วมันก็ไป
เวลามันไม่มีมันก็มาขอยืม
ดีแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เล่าให้เขาฟังสิเถอะอายทำไมของเรื่องจริง
มันจะได้หายไตจะหายมันช้ำเข้าไปในไต เลือดคลั่งลงไปในไต แล้วลูกก็มีด้วยเหรอ
มีลูก
ที่ว่าเสียไปคนหนึ่งใช่ไหม
เสียไปพ่อของไอ้คนนี้
อ๋อมีกี่คน
ลูกแท้ๆสอง
อ๋อ
แล้วก็ลูกของหลานให้อ่ะคนหนึ่ง
บุญธรรมอีกคนหนึ่ง
พอมันโตไปเรียนยังไม่ทันจบเลยมันไปมีผัวเลย
บอกผู้หญิง
จ้ะ
แล้วเขาส่งเสียไหม ไม่ส่งเลย
ไฟตะอ่อยหน่อย
ดีเป็นสติ
โทรศัพท์
ไม่ดีจะมาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ได้ฟังว่าชีวิตคนเราเนี่ย บางทีเราทำดีแล้ว ทำไมจึงไม่ได้ดี แต่มามี 3-4 เหตุผลหนึ่ง เพราะคนคนนั้นไม่ใช่คนดี สองเพราะคนคนนั้นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา หรือเพราะคนคนนั้น ไม่รู้บุญคุณคน
มันไม่รู้บุญคุณเลยคนที่ตายอ่ะเนี่ยตีกับพ่อเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่5 ขวบ ตีจะเอาไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเที่ยวรัดโต๊ะ
ตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้ว
อ๋อ อ้าวไม่เป็นไรสมควร เวลานะเดี๋ยวข้าวสารเดี๋ยวค่อยไปเอา มีอาหารมาเดี๋ยวเตรียมไปข้างนอกนะเพราะเดินกันไกลวันนี้ เดี๋ยวเอา 1 นาทีวันนี้ก็คือ ความคิดทั้งหมดที่เรามี เราคิด กับความจริงอาจจะสวนทางกัน ความจริงเราพูดถึงว่าอนาคตจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้แต่ความจริงของความจริง ที่เป็นความจริง คือปัจจุบัน และปัจจุบันนั้นกับอนาคตบางทีเราจับต้องมันไม่ได้ด้วยในความคิดนั้นได้แค่ความจริงในความคิดแต่ความคิดนั้นไม่เคยเป็นจริงฉันก็ขอฝากให้ญาติโยมได้มองชีวิตพยายามให้ค่าตัวเอง ในความสำคัญที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันส่วนอนาคต เราก็มีอยู่แต่ว่าในขณะเดียวกัน อย่าไปหลงอนาคตมากกว่าปัจจุบันบางคนทุ่มหมดตัวเพื่อหวังให้คนนี้กลับมาเลี้ยงดูเราแต่สุดท้ายไม่เป็นแบบนั้น แล้วเราแก่แล้วจะทำอะไรได้เราเจ็บป่วยแล้วใครจะมาช่วยดูแลเรา ไม่มีนะก็ขอฝากเดี๋ยวข้าวสาร เดี๋ยวโยมไปเอาข้าวสารนะ6 ลูกนะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรอยู่ข้างนอก ไกล ทุกน้องต้องไม่เอานะแล้วมีกับข้าวเดี๋ยวจะบอกหลังไมค์นะขอเจริญพรนะ
สาธุ